สวัสดีค่ะนี่ค่ะบักเมานี่ค่ะ สดๆจากต้นเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่เขามากินอันอันถ้าหน่วย หน่วยสุกนี่ค่ะนี่หน่วยสุกคักๆนี่สีดำๆนี่กินได้เลยค่ะนี่ อืมหวานหวานค่ะ อืม หวานแห้ง แต่ถ้าหน่วยนี่มันสีส้มเอาไปตำค่ะทุกคนมันสีออกส้มๆนะคะไปตำ ตำใส่น้ำตาลค่ะแต่อันนี้กินได้เลยนี่หวาน นะคะ มาเด้อค่ะมาเก็บนำกันค่ะพุ่นนะ เต็มต้นอยู่พุ่นนะคะ พุ่นนะ เทิงๆแห้งแห้งรกคักเอาบ่ได้ค่ะทุกคน อืม มันโลนถิ่มเนาะค่ะนี่โลนถิ่มเบิดเลยเสียดายเสียดายเนาะ ลมเพิ่นพัดแห้งนะคะ ไปตำแซ่บแซ่บเนาะค่ะนี่
แม่งามนี่แม่ยาย
อืม
เออ งามเนาะ
อู้พุ่นน่ะเออ มันต้องจองเอาเนาะที่จังไดนี่
มีดแล้ว
อืม
เราอยู่ต้องพูดก็
นี่ค่ะ น้องนกนะคะน้องนก
<laughs>
ผู้ไทยให้เนาะ นี่เนาะค่ะเป็นพวงสิเนาะแต่ว่ามันโลนเบิดนี่เนาะนี่เนาะเป็นโลนเบิด
อืม
อืม ก็เอาพวงนั้นได้เลยค่ะ เริ่มค่ะทุกคน โอ้โหอันซ่อนนะคะ
ร่วมกันดีคัก
เออร่มดีค่ะเนาะเย็นช่วยๆอยู่ เขาก็งาม เขามีแต่ให้งามๆค่ะ
มึงยุ่งกัดหนา
อ่า
<laughs> สองหมอง
เออเอาเบิดแล้วบ่คุณน่ะเบิ่งเขา เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นบักหุ่งของน้องนกค่ะทุกคนน้องนกเพิ่นปลูกคุณผู้สา ต้นบักหุ่งต้นกล้วย นะคะคุณน่ะลมพัดเย็นช่วยๆนะคะ อืม อืม นี่ค่ะทุกคนบักเหมาเนี่ยค่ะ อู้ดกค่ะค่ะทุกคนเลย ค่ะ
บ้านบ่เจ้ามีคือบ้านข่อยบ่ติ
เออ เออมีบ่
เคยเห็นบ่บักเมา
บักเหมาเนี่ยค่ะ หน่วยเนี่ยมันสิเนี่ย หน่วยนี่สิหวานค่ะเนี่ย แต่ถ้าอืมหน่วยแดงๆสีส้ม หน่วยสีแดงสีส้ม เอาไปตำกินค่ะ เนี่ย
ใส่น้ำตาล
ตำใส่น้ำตาลบ่
ไว้ผม
อืม อันนี้แม่ถุง นี่ค่ะทุกคน นี่สิปิดเอา ค่ะ ลูกเมา โอ้ลมพัดเย็นดีดีค่ะทุกคน ค่ะ เกิดอยู่ทางใต้ก็มีค่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นโลนนี่ค่ะทุกคนนี่เพิ่นโลนเต็มดินอยู่
นี่หน้านี้จังดก
ค่ะ
เยี่ยมไหม
อืม
ไอ้
กินที่ทายข้างต้นจังได๋งาม
อืม
นี่นี่นั่งกินก็ได้ตำๆนี่ไป กินตำๆเออนั่งกินเลย
โอ้ยอ่อนซ้อนเนาะค่ะนี่
เฮ็ดเอาไปตำผู้ผา
เอาไปตำแซ่บๆได้นี่เนาะ
คันบ่โลนนี่งามคักห้ลาย
อุ ย มันหล่นเนาะค่ะนี่หน่วยดำเพิ่นหล่นเบิดค่ะนี่
ฝนตกคักโพด
อืม
ฝนตกคักหลายนี่เลย
ค่ะ
นายจะยาปล่อยมันกระตุก
บ่ตกเด้อ
ค่ะทุกคน
ตกก็เสียงเขาผู้ผาแท้
อืม
โอ้เพิ่นได้ใจมัก
มาเก็บ
ยากันยุงอย่างดี
มาเก็บ หมากเม่านำกันเด้อค่ะ
ขอใส่มาตะยู อืม
หน่วยดำๆหน่วยสุกมันจังหวานเนาะ ผู้ผามาผู้ผาเอาถุงมาให้ป้าใหญ่เร็ว อืมมาถุง อันนี้ออกแล้วป้าใหญ่สิเอาใส่ถุง
อุ้ยบางหนึ่งมันดกมาใส่แดงคือเขาคุณ
พอดีเฮีย
ค่ะ อันหน่วยจังซี่น่ะตำแซ่บนี่
ดำๆเนาะ
นี่หน่วยอันซี่นี่ก็
ด้วยดำมันยังผสมแห้ง
นี่ เอาตำแล้วก็ซดกินซดกินด้วยนี่ ตำแซ่บนี่ อู้อันซ่อนเนาะค่ะนี่
บ่ได้เอามีดมานำ
อืมหมากเม่า
ไปซื้อกล้องให้บ่
ฮะ
เอาคนเขาอีจ้อยสิมาเอาโทรบอกเขาเอาเลื่อยมาเลื่อย โอ้เฮาบ่ได้กลับง่ายดอก
เออ
เบิ่งอยู่นี่
นี่คุณนะ
ตามจับได้บ่
นี่ค่ะ
จับเองเอ้ย
ค่ะทุกคน นี่ค่ะแม่มาเก็บบักเมาค่ะนี่ บักเมางามงามเนาะแม่เนาะ
งามแล้วหมักเมา
เออขึ้นนะ
มีบ่บ้านมุเจ้ามีคืออันบ้านข่อยบ่
เออ
บ้านข่อยหมักเมามีเด้
เออบักเมา
ผู้ใดอยากมาเด้อ
ผู้ใดอยากมาเด้อค่ะคุณนะ
เก็บเอามันสิหล่นมีจากกันเด้
เออมันจะหล่นหนีจากละคุณ
ตะกี้ดกคือหยังนี่มันหล่นตัวนี่
เออมันหล่น นะคะ นี่
สูง
บ่
โอ้ยพูดแห้งบ่ได้
แม่เพิ่นเก็บ บักเมาค่ะ โอ้ย เดี๋ยวขอไทยเดี๋ยวนะ นี่ค่ะทุกคนบักเมาเนี่ยค่ะ โอ้ยดกค่ะค่ะทุกคนเนี่ย นะ
สีดำมันเป็นสีแดง
บ้านบุเจ้ามีคือบ้านข่อยบ่ติ
เออ เออมีบ่
เคยเห็นบ่หมักเมา
บักเมาเนี่ยค่ะ หน่วยเนี่ยมันสิเนี่ย
เจ็บ
หน่วยนี่สิหวานค่ะเนี่ย แต่ถ้าเออหน่วยแดงๆสีส้ม หน่วยสีแดงสีส้ม เอาไปตำกินค่ะ
รถไหวเลย
เนี่ย
ใส่น้ำตาล
ตำใส่น้ำตาลบ่
ไว้ผม
อืม อันนี้แม่ถุง
รถไหล เยี่ยมไหม
ค่ะทุกคน
พอหรือยัง โอ้
ไม่ได้สิปิดเอา
เรื่องดก
อุ๊ยตาย ค่ะ
เยี่ยมครับ
ลูกเมา โอ้ลมพัดเย็นดีดีค่ะทุกคน ค่ะ เกิดอยู่ข้างใต้ก็มีค่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นโลนนี่ค่ะทุกคนนี่เพิ่นโลนเต็มดินอยู่
นี่หน้านี้ตั้งดก
นะคะ
เยี่ยมไหม
ไปแล้ว
อืม
กินไปทายทั้งต้นมันจังได้งาม
อืม
นี่นี่นั่งกินก็ได้ตำๆนี่ไป
เก็บถุงก่อน
กินตำๆเออนั่งกินเลย
โอ้ยอ่อนซ้อนนะคะนี่
ใส่ถุงไปตำผู้ผา
เอาไปตำแซ่บๆได้นี่เนาะ
เอาลูกเก็บไปแล้ว
ขันมาลนนี่งามคักแล้วมันลน
อุ้ย มันหล่นนะคะนี่หน่วยดำเพิ่นหล่นเบิดค่ะนี่
ฝนตกคักพวก
อืม
ฝนตกคักหลายนี่เลย
โอ้
ค่ะ
นายยังจะอยากไปมันกระตุก
บ่ตกเด้อ
ค่ะทุกคน
ตกกระเสียงเขาผู้ผาเถอะ
อืม
ใช่ไหมอู้
โอ้ทำไมใจมัก
มาเก็บ
ยากันนุ่งอย่างดี
มาเก็บ หมากเม่านำกันเด้อค่ะ
ขอใส่มาตะอยู่ อืม
หน่วยดำๆหน่วยสุกมันจังหวานเนาะ ผู้ผามาผู้ผาเอาถุงมาให้ป้ายายเร็ว เออมาถุง อันนี้ออกแล้วป้ายายสิเอาใส่ถุง
อืม
อุ้ยเอาเงินดกมาใส่แดง
พอดีเฮีย
ป้าทุกคนนี่ค่ะบักเมา
เออบอกเมา
บักเมาหน่วยงามงามค่ะทุกคนนี่ มาเก็บบักเมาค่ะเมื่อนี้
ทานที่ได้เอง
คุณน่ะ
นี่หนึ่ง
แดงเต็มต้นเลยค่ะคุณ
ว่าเลยเอา
เอากินเลยสุกนะ
แซ่บ
แซ่บบ่ เยี่ยมไหม เยี่ยมไหม เยี่ยม
มายืนทายหินจังงาม
เออได้วะ
เออ เหมือนมันย้อนแสง
เนี่ย
ดำเนาะ
นี่หน่วยอันซีนี่ก็
ด้วยแต่มันยังผสมแห้ง
นี่ เอาตำแล้วก็ซดกินซดกินด้วยนี่ ตำแซ่บนี่ เหมือนซ่อนเนาะค่ะนี่
ก็ได้เอามีดมานำ
อืมบักเมา
ไปเพื่อกล้องหูบ่
ฮะ
ออกของเขาอีต้อยถึงเอาโทรบอกเขาเอาเลื่อยมาเลื่อย โอ้เฮาบ่ได้กลับง่ายดอก
เออ
เบิ่งอยู่นี่ ไป
อืมคุณนะ
จับได้บ่
นี่ค่ะ
จับเองเอ้ย
ค่ะทุกคน